สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำห้อง One Bedroom Exclusive ห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบห้องโล่งๆ โปร่งๆ ฟังก์ชันครบจัดเต็มนะครับที่โครงการ Atmoz Kanaal Rangsit จะเป็นไงเนี่ยไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับผมห้อง One Bedroom Exclusive ขนาด ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตารางเมตร ห้องใหญ่แบ่งสัดส่วนชัดเจน มาพร้อมกับห้องนั่งเล่นขนาดกว้างนะครับ สามารถนั่งดูหนังได้ชิลๆเลยนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมทำงานครับ สามารถทำงานหรือว่านั่งสตรีมมิ่งเกมได้ทั้งคืนเลยครับ สำหรับห้องนอนส่วนนี้นะครับผมก็ถูกกั้นด้วยบานสไลด์กระจก สาม ตอน สามารถเพิ่มมุมมองแล้วก็ take view ได้แบบจัดเต็ม นอกจากนี้แล้วก็ยัง built-in ตู้เสื้อผ้าให้แบบนี้ด้วย มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูครัวกันต่อดีกว่าครับ สำหรับอีกหนึ่งจุดเด่นของห้องนี้นะครับผมต้องยกให้ห้องครัวครับ เพราะว่าเป็นครัวปิดติดระเบียงขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับสายเชฟแน่นอนครับ และที่สำคัญเนี่ยครัวของเราเนี่ยจะเป็นครัว built-in แบบ soft close มีเตาไฟฟ้า hood ดูดควัน แล้วก็ช่องวางเครื่องซักผ้าด้วยครับ สำหรับห้องน้ำนะครับผมเราก็ได้สุขภัณฑ์ครบแบบนี้เลย ทางโครงการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนครับ มีฉากกั้นอาบน้ำสีดำเท่ๆแบบนี้ให้ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือครับ มีช่องเก็บของให้ด้วย นอกจากจะได้เฟอร์นิเจอร์แต่งครบจัดเต็มแล้วเนี่ย ภายในห้องนะครับผมเราก็ยังได้ระบบ digital door lock ห้า ระบบด้วยกันนะครับ Bluetooth Sound System ที่สามารถเปิดเพลงผ่านลำโพงของห้องได้ แล้วก็จะมีระบบ Home Automation ครับที่สามารถเปิดปิดแอร์ไฟจากแอปพลิเคชันได้ คุ้มไหมล่ะครับสำหรับห้องนี้ One Bedroom Exclusive ขนาด ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ตารางเมตร ถ้าเกิดสนใจเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ